อ่าสวัสดีครับ พบกับผมเบสกายนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กัน ผมจะสร้างใหม่เลยนะครับ ชื่อว่าเอิม ชื่อว่าอะไรดีครับ ชื่อว่า อืม ผมจะตั้งชื่อว่า เออ คิดไม่ออกสิ ชื่อว่า ไลออนแล้วกันครับ อืม นี่แหละง่ายสุดละ advance ก็ไม่มีซีนะครับผม ก็จะมาเล่นกันนะครับ เอ่อ เริ่มแรกครับ มาครับ ผมอยู่ที่ไหนอะ เรื่องมันจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งครับ สัตว์มากันนะครับ อืม ลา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  ครับ ตัดไม้ได้สองก้อนแล้ว เกมนี้คลิปหน้าผมอาจจะเล่นกับเพื่อนนะ ถ้าไม่แน่นะครับผมอาจจะเล่นกับเพื่อนนะ ครับครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะเล่นนะครับ ถ้าไม่มีเวลาผมก็ไม่เล่น ครับ เอ่อ ผมก็เป็นมือใหม่หัดแคสเกมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามมันเยอะๆล่ะครับ อ่า เราจะไปคราฟก่อนนะครับ ครับ โอ้ มันเป็นเกาะจริงๆเลยเว้ย เอาล่ะคราฟก่อน โอเค ได้ละ อ่า ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยสวัสดีเจ้าวัว เจ้าหมู อ่า แล้วก็จะคาบอะไรดี พีแอ็กแล้วกันครับ ไม่พีแอ็กสิ ขวานะ ผมจะไปตัดไม้ต่อครับ ผมใช้ไม้ขาวนะครับ ผมชอบไม้ขาว อ่า เราก็จะตัดหน้า ตัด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  โอเคได้แล้วครับ สร้างบ้านผมก็สร้างบ้านแบบกระต่ายกระต่ายกันนะครับ มันไม่ค่อยมี ผมสร้างไม่ค่อยเก่งครับ บ้านผมสร้างไม่ค่อยเก่ง อ่า ตัดได้แล้วครับ โอเค ต้องการราก ต้องการต้นของมันด้วย เพื่อไปปลูก ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย เออ ปังง่ายจริง ส่วนนี้คือสมเสียมืดครับ ต้องรีบสร้างบ้าน เออช่างมันเถอะครับ แล้วมันก็อันนี้นะครับ อ่า ได้เวลาสร้างบ้าน โอเค ครับ ไม้ก่อน ตึ๊บ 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 แค่มา สร้างบ้านตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่สร้างแบบเล็กๆก่อนนะ ค่อยมาปรับแต่งทีหลัง พออยู่ได้นะ พออยู่ได้ ก็กี่เท่าไหร่นะครับ กี่บล็อกดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เอาสักเจ็ดแล้วกัน หก ห้า เจ็ด อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ได้เจ็ดบล็อกครับ สักกี่บล็อกดีเนี่ยพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะอีกบล็อกหนึ่งก็ได้ครับโอเค มา ให้เท่ากันนะครับ มาจะพอไหมเนี่ยอืมเราตัดใหม่ก็ได้ครับ อีกบล็อกหนึ่งครับ ได้แล้วสร้างประตูก่อนครับ โอเค ตึบตึบ อ่าเราสองช่องมาใส่ประตู เฮ้ยภาคใหม่มัน คราฟได้ประตูทั้งสามอัน ดีนะ ดีพูดท่านผู้ชมว่าดีไหมครับผมว่าดีนะครับ โอ้ย อ่า สิบเก้าอันผมจะสร้าง ให้เสร็จภายในวันนี้ครับ เดี๋ยว มืดอ่าเดี๋ยวมืด โอ้ยตัดตัดตัดผมวางผิดบล็อกครับผมเคย ถูกบล็อกแล้วครับแต่ผมกระโดดลงมา ต้องวางสักใส่บล็อกสอง สี่โอเค ยังยังยัง โอเค โอ้ยเจ็บ ไม่พอแน่เลยครับไม้ ไม่พออยู่แล้วครับ ก็ก็สร้างกระจกอืมโอเค ผมจะทบทวนดูอีกครั้งนะครับ อืม ไม่ได้ได้ เอาได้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  คลิปต่อจากไอ้ที่ผมเล่นกับเพื่อนผมว่าอาจจะลง เกมอะไรดีอะ อาจจะลง Traffic Rider นะครับโอเค ผมดูก่อนนะครับ ไม้ขาวผมต้องการไม้ขาว ไม้ขาวมันสวยครับ โอเคได้แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมจะปลูกหญ้าไอ้ปลูกข้าวดีไหม อืม โอเค หมดยังวะเนี่ย ยังเนาะยังยัง ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งครับสนุกดีครับสร้างสรรค์ดี อืม ผมชอบ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมใส่ skin หรือเปล่านะครับ ผมจะดูให้แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับผมไปดูใส่ว่าผมใส่ skin หรือเปล่า โอ้แล้ว skin อเล็กครับ ผมก็ไปใส่ครับ อ๋อตัดตัด ก็นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะโอเคน่าจะพอแล้วครับ อ่าตัดแล้วก็ปลูกคืนด้วย โอเค ผมอยากหาถ้ำ เนี่ยเราจะเปิดเข้ามาที่ทำไมเนี่ยเออ จึ๊บจึ๊บเนี่ย โอเคได้ละสี่สิบแปดอัน สร้างบ้านต่อครับ อ่า กระจกกระจกโอ้ยหิวละ ผมกลัวตกจริงๆ ตึบตึบ อ่าเรียบร้อยครับเหลือหลังคา หลังคากระจก คืนนี้ผมจะรอดการศึกษาการสกิลตันไหมเนี่ย วางไว้สัก นี่แล้วกัน ผมว่าหลังคามันจะมาทำเป็นกระจก แต่คืนนี้อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวค่อยครับ ที่หลังครับที่หลัง ต้องทำ furnace หน่อยนะเนี่ยครับ แค่ ระหว่างนี้เราก็ต้องสร้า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 ง ตึบ ตึบตึบตึบ ตึบตึบโอ้ย ก็ตอนนี้จะเป็นตอนเที่ยง แค่ได้ละ อ่าจะไป หาทรายกันนะก็คราฟ furnace เนี่ย โอเคอุ้ยเหลือสามบล็อกจะพอไหมเนี่ย อ่าพอแล้วพอพอ โอเค ไปกันเลย แล้วขุดแบบดีๆครับ professional ครับ professional ผมก็ไม่แบบ professional หรอกครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเกมนี้ เพื่อนผมเล่นเก่งมากครับบอกตรง ตึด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  ยี่สิบกว่าก่อน เยอะครับผมใช้เยอะใช้เยอะ อ่า สิบเจ็ดอันก่อนนะ ต้องไปหา furnace นะ ก็เดิมก็ต้องไป เต้น่าจะพออยู่หรอกไม่พอไม่พอ นะไม่พอจริงๆด้วย เอามานี่ก่อนนะละกัน ผมไม่ค่อยชอบไม้โอ๊กครับ ชอบไม้ขาว <coughs> อ่า ต่อไปจะไปทำ furnace กันนะครับ ต้องลงดิน โอเคพอละ อืมผมอาจจะไปหาเหมืองครับขี้เกียจหา ผมอาจจะลงขุดไปเรื่อยๆครับ อ่า ให้พี่แอกมาแล้ว โอเคลงกันเลย ทำสวยๆตรงนี้แล้วกันนะ ใกล้บ้านดิ ทำไมเป็นขั้นบันไดแล้วกัน ขีตีอินละ แค่สักแปดอันคงแปดอัน สิบอันก็ได้เผื่อใช้ดาบครับใช้ดาบ ตึ๊บ ตึ๊บ ผมว่าคลิปนี้จะ แค่ ติดกระจกเสร็จผมก็จะ แค่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ตึ๊บ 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 แค่กี่อันละ อ่ะสามอันโอเค ไปกันเลย ปากกาหูปากกาหูอันนั้นมันตัวอะไรจระเข้จระเข้ เย้ได้โบนัสแล้ว เย้ โอ้เราต้องใช้ไม้สดถ้าผมไม่มีฐาน ใส่ไปก่อน อันนั้นมันตัวอะไร จระเข้จระเข้ ขอไม้สดโอ้จะมืดแล้วทำไงดี ขอนะกัน มันจะไม่พอครับ ผมว่าผมทำโคก่อนดีกว่า ชาโค จะวัว โอเคมาทำชาโคเดี๋ยวเอาทรายออกก่อนครับ นี่ ใส่บายแล้วก็ได้ชาโค รอไปครับ นี่มาตัดไม้รอแล้วกันครับ นี่ได้แล้วอันหนึ่ง ปลูกครับ ตัดไม้แล้วก็ต้องปลูก ปลูกคืนก็ธรรมชาติ สวยงาม อุ้ยมันมืดแล้วอ่ะ มอนนะเนี่ย ลืมไปเลยอุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ มอนเต็มเลยครับ โอ้โห ผมเปิดระดับอะไรวะเนี่ย ขอผมขอปิดก่อน อุ้ย แค่นี้พอแล้วครับ วางครับวาง อ้าว ตรงนี้ไม่ได้ติด ชิบหายแล้วเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด ผมกลัวครับ กลัวมากตอนคืน โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้โอ้ยพัง พังแล้วพังแล้ว โอ้มาตั้งเยอะตั้งเยอะ โอ้ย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  มา มันมาแล้ว ดาวินดาวินดาวินไหนแหละ อุ้ย ตกใจ โอ้ผมจะตายแล้วครับผมจะตายแล้ว เข้าบ้านก่อน โอ้ creeper What the fuck creeper ผมขอปิดมันก่อนแล้วกันครับ ผมกลัวมาก เป้ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ อ้าว เครียด คิดว่าเป้ามันกับบึ้มนะครับ บึ้มนี่ชิบหายเลยนะครับ เอ่อน่าสองสามอันครับสามอัน เดี๋ยวก็จะขุดไม้รอให้ขุดทราย เยอะๆเลยครับ ตื้อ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  บักนิดหนึ่งครับบักนิดหนึ่ง เนี่ยมันบักครับมันบัก โอเค พอแล้วน่าจะพออยู่แล้ว อาน่ามันตัวอะไรโจระเข้โจระเข้โจโจ ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย